พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวถึงกรณีที่เกิดเหตุพลทหารอดิศรป้อมกลางสังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบสามได้เหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ฝ่ายกัมพูชาลอบวางเอาไว้ขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่บริเวณปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ซึ่งอยู่ในเขตแดนของไทยจนได้รับบาดเจ็บขาขวาท่อนล่างขาดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์ครั้งนี้นับเป็นเหตุการณ์รวมครั้งที่หกและเป็นเหตุการณ์ครั้งที่สามที่เกิดขึ้นหลังจากที่ฝ่ายไทยและกัมพูชาได้มีข้อตกลงหยุดยิงร่วมกันจึงชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชายังคงละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอยู่ตลอดเวลารวมถึงการไม่ปฏิบัติตามพันธกรณีในอนุสัญญาออตตาวาซึ่งห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทุกชนิดจึงนับเป็นการลอบโจมตีเป้าหมายกำลังพลฝ่ายไทยที่เป็นไปอย่างจงใจและมีเจตนาไม่บริสุทธิ์จากสถานการณ์และการกระทำลักษณะเช่นนี้เป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อการดำเนินการคลี่คลายสถานการณ์ความตึงเครียดที่ทั้งสองฝ่ายกำลังดำเนินการอยู่ผ่านกลไกทวิภาคีของทั้งสองประเทศ จากกรณีที่ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางอนุญาตให้ฝากขังอดีตหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุและนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุลหรือหมอบีทูตสื่อวิญญาณในข้อหาความผิดฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินโดยศาลไม่ให้ประกันเนื่องจากอัตราโทษสูงเกรงว่าจะมีการหลบหนีและมีกำหนดฝากขัง สิบสอง วันนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมจนถึงวันที่ เจ็ด กันยายนนี้โดยการตรวจร่างกายทั่วไปสำหรับทั้งสองรายให้ประวัติว่ามีโรคประจำตัวและมียารับประทานประจำตัวติดตัวมาด้วยสำหรับทนายความสามารถเยี่ยมได้ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ส่วนญาติสามารถเยี่ยมได้หลังจากที่มีการกักโรคครบ ห้า วันในวันที่ สอง กันยายน จากกรณีที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก โสพลจงบริบูรณ์โพสต์คลิปบอกเล่ากรณีเด็กนักเรียนวัย สิบสาม ปีซึ่งเป็นชาวกัมพูชาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมที่จังหวัดสุรินทร์เนื่องจากมีคนไปแจ้งความให้จับคนต่างด้าวซึ่งนักเรียนคนดังกล่าวมีพ่อและแม่เป็นชาวกัมพูชาแต่มีพ่อเลี้ยงเป็นคนไทยล่าสุดความคืบหน้านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตนเองได้สั่งการให้นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามประสานไปยังพื้นที่ซึ่งทุกฝ่ายรับทราบข้อมูลแล้วยืนยันว่าเราไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดความสะเทือนใจเช่นนี้แต่เป็นเรื่องของกฎหมายที่เจ้าหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามเรื่องนี้น่าจะหาทางออกได้ดีที่สุดแต่ขอเวลาเพราะไม่ใช่ปัญหาด้านอาชญากรรม สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐได้เกิดเหตุกราดยิงที่โรงเรียนแคทอลิกในเมืองมินนีแอโพลิส รัฐมินนิโซตาของสหรัฐอเมริกา จากรายงานระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิต สอง ราย และบาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบ ราย ขณะที่มือปืนได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ระบุว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว ผู้เสียชีวิต สอง ราย เป็นเด็กอายุ แปด ขวบและ สิบ ขวบ ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจเปิดเผยว่ามือปืนได้ใช้อาวุธปืนไรเฟิล ปืนลูกซอง และปืนพกในการก่อเหตุ ก่อนที่จะปลิดชีพตนเองที่ลานจอดรถ ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐกล่าวว่าตนได้รับทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์กราดยิงในรัฐมินนิโซตาแล้ว และจะยังคงจับตาสถานการณ์ต่อไป และขอให้ทุกคนร่วมกันสวดภาวนาสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง